อังเดรนั่งลงรอบนเตียงอีวาน พอชั่วโมงครึ่งผ่านไป แทนที่โฮโบตอฟจะเข้ามากลับเป็นนิกิตา เขาเข้ามาพร้อมกับเสื้อคลุม ชุดชั้นในผ้าลินิน มีรองเท้าแตะคู่หนึ่งหนีบอยู่ใต้รักแร้ โปรดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวของท่านครับ นิกิตาพูดเบาๆ นี่เตียงของท่านมาทางนี้ เขากล่าวเสริมและชี้ไปที่เตียง ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเพิ่งนำเข้ามาในตึกเมื่อเร็วๆนี้ ทุกอย่างปกติดี โปรดเถอะคุณพระ แล้วท่านจะหาย แล้วอังเดรก็เข้าใจทุกประการ โดยไม่ได้เอ่ยคำอะไร เขาข้ามไปที่เตียง ซึ่งนิกิตายืนรออยู่ เปลื้องผ้าที่สวมออกด้วยความละอายแล้วใส่ชุดของโรงพยาบาล กางเกงที่ใส่ข้างในนั้นสั้นเต่อ เสื้อยาว ส่วนเสื้อคลุมนั้นเหม็นกลิ่นปลาอย่างคละคลุ้ง ได้โปรดเถอะพระเจ้า แล้วท่านจะหาย นิกิตาทวนคำ เก็บรวบรวมหอบเสื้อผ้าของอังเดรไว้ในวงแขน แล้วเดินออกจากห้องพร้อมกับปิดประตู ช่างมัน อังเดรคิด พร้อมม้วนพันตัวเองด้วยเสื้อคลุมอย่างอับอาย และรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นนักโทษเนื่องจากเครื่องนุ่มห่มใหม่ ช่างหัวมัน มันไม่สำคัญหรอก ไม่ว่าเสื้อคลุมธรรมดา เครื่องแบบ หรือเสื้อคลุมโรงพยาบาลนี้ นาฬิกา สมุดจด บันทึกและบุหรี่ของเขา มันอยู่ในกระเป๋าเสื้อ นิกิตาเอาเสื้อผ้าเขาไปไว้ที่ไหน ที่นี่ บางทีจนกระทั่งถึงวันตาย เขาอาจไม่ได้นุ่งกางเกงสวมเสื้อกั๊กรองเท้าบูทอีก ทั้งหมดมันดูประหลาดกระไรอยู่ แม้กระทั่งว่าไม่ได้หยั่งรู้ในตอนแรก อังเดรก็ยังเชื่ออยู่ว่าไม่มีความแตกต่างแต่อย่างใด ระหว่างห้องเช่าที่เขาอาศัยอยู่กับตึกคนไข้หมายเลข6นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแล้วแต่เหลวไหลและไร้สาระ ไม่มีแก่นสาร กระนั้นก็ดีเขารู้สึกมือสั่น ตีนทั้งสองเย็น ความสะพรึงกลัวเริ่มเข้ามาเมื่อคิดถึงว่าไม่ช้าอีวานก็จะตื่นขึ้นและเห็นเขาอยู่ในชุดคนไข้ของโรงพยาบาล เขาลุกเดินเข้าห้องโถงแล้วกลับมานั่งยังที่เดิม เขานั่งอยู่นานครึ่งชั่วโมง แล้วก็ชั่วโมง เขาเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างแสนสาหัส เป็นไปได้หรือ ว่าเขาจะต้องอยู่ที่นี่เป็นวันเป็นอาทิตย์แม้กระทั่งเป็นปี เหมือนผู้คนเหล่านี้ ทำไมเขามานั่งอยู่ที่นี่ เขาลุกขึ้นเดินไปเดินมาแล้วก็นั่งลง อาจจะลุกขึ้นยืนมองออกไปนอกหน้าต่างเดินจากมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่ง แล้วทำไม นั่งอย่างนี้ตลอดเวลายืนเหมือนเสาไม่นะ มันยากที่จะเป็นไปได้อังเดรเอนกายลงนอนแต่ก็ต้องลุกขึ้น เช็ดเหงื่อที่เย็นเฉียบออกจาก หน้าผากด้วยแขนเสื้อ ได้กลิ่นปลาลมควัน ไฟอยู่เต็มหน้า เขาลุกขึ้นเดินไปมาอีก มันจะต้องเป็นการเข้าใจผิดกันสักอย่างเขาพูดกวักมือโบกปัดไปมาอย่างวุ่นวาย มันจะต้องกระจ่างขึ้น มีการเข้าใจผิดขณะเดียวกันนั้นเองอีวานก็ตื่นขึ้น ลุกนั่งเท้าคางด้วยกำปั้นถุยน้ำลายแล้วจ้องมองหมออย่างเกียจค้าน ปรากฏว่าในนาทีแรก ที่เขายัง ไม่เข้าใจ แต่ไม่ช้าใบหน้าที่ยังง่วงงุนของเขาก็เริ่มมองอย่างประสงค์ร้ายและเย้ยหยัน อาฮ่าในที่สุดเขาก็จับแกมาไว้ที่นี่เหมือนกันเพื่อนเก่า เขาพูดด้วยเสียงแหบห้าวเพราะเพิ่งตื่นนอน ตาหลีอยู่ข้างหนึ่ง ดีใจที่ได้เห็นแกอีก ดูดเลือดจากคนอื่นมามากแล้วคราวนี้แกโดนเข้าบ้างวิเศษละสิ มันเป็นการสำคัญผิดอังเดรเอ่ยออกมา รู้สึกตกใจกับคำพูดของอีวาน เขายักไหล่และทวนคำ มันเป็นการสำคัญผิด อีวานถุยน้ำลายอีกครั้ง แล้วก็นอนลง ชีวิตทุเรศ เขาบ่นอย่างไม่พอใจ มันขื่นขมและเหยียบย่ำกุมเหง มันจะไม่สิ้นสุดลงโดยการทดแทนกับความทุกข์ยาก หรือจบลงด้วยความรู้สึกดื่มด่ำปิติยินดีเหมือนกับละครโอเปร่า แต่มันจบลงด้วยความตาย ชาวนาจะมาลากศพไปโดยดึงแขนดึงขาลงห้องใต้ถุน เอื้อก เอาละมันไม่สำคัญหรอก เราจะได้เพลิดเพลินมีความสุข ในโลกอื่นๆ ฉันจะกลับมาที่นี่ โดยมีผีจากโลกอื่นและหลอกไอ้พวกสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย เอาให้ผมงอกทั้งหัวเลย โมอิเซกากลับมา พอมองเห็นหมอเขายื่นมือออกมา ขอเงินให้ฉันสัก โกเปกสิ อังเดรเดินหนีไปที่หน้าต่างและมองออกไปยังทุ่งโล่ง ฟ้ากำลังจะมืดค่ำพระจันทร์สีแสดกำลังลอยตัวขึ้น มาทางขอบฟ้าด้านขวามือ ห่างจากรั้วโรงพยาบาลประมาณสัก200 หลา มีบ้านสีขาวสูงล้อมด้วยกำแพงหินอยู่แห่งหนึ่ง ที่นั่นคือคุก ตกลงนี่คือชีวิตจริงๆอังเดรคิดพร้อมกับ รู้สึกตกใจ พระจันทร์คุกตะปูแหลมบนรั้ว เปลวไฟของโรงงานเผากระดูก มองเห็นอยู่ลิบๆทั้งหมดล้วนแล้วแต่น่าพรั่นพรึง มีเสียงคนถอนหายใจ อยู่ข้างหลัง อังเดรมองไปรอบๆเห็นผู้ชายที่ ติดดาวและเหรียญตาส่องแสงแวววาวอยู่ตรงหน้าอก เขายืนยิ้มหลิ่วตาอยู่อย่างมีเลศนัย อังเดรยืนยันกับตัวเองว่า มันไม่มีสิ่งใดที่พิเศษเกี่ยวกับพระจันทร์คุกหรือคนบ้า ที่ห้อยเหรียญตาทุกอย่างเมื่อถึงเวลาก็จะผุพัง และกลายเป็นดิน แต่ทันใดนั้น เขาหมดกำลังด้วยความสิ้นหวังอังเด คว้าซี่ลูกกรงเหล็กด้วยมือทั้งสองข้างเขย่ามันด้วย เอาแรงทั้งหมดที่มี แต่ไม่อาจสะเทือนต่อความแข็งแกร่งของมัน และมันอาจไม่น่ากลัวร้ายกาจก็เป็นได้ อังเดเดินกลับไปที่เตียงอีวานแล้วนั่งลง ผมสูญเสียกำลังใจไปหมดแล้วเพื่อนเขาพึมพำตัวสั่น และเช็ดเหงื่อ หมดกำลังใจ แกน่าจะเป็นนักปราชญ์อีวานพูดอย่างเย็นชา คุณพระช่วยคุณพระ ใช่ใช่ดูเหมือนในครั้งหนึ่งคุณกล่าวว่าไม่มีปรัชญาในรัสเซีย มีแต่ประชาชนแม้แต่คนที่ไม่มีอะไรพูด เหมือนกับเป็นปรัชญา ซึ่งคุณก็รู้ว่าคำพูดของคนเหล่านั้นไม่ได้ทำร้ายใคร อังเดรกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเหมือนอยากจะร้องไห้คร่ำครวญ ทำไม แล้วทำไมความชั่วร้ายมันจึงหัวเราะ หือเพื่อน แล้วทำไมเจ้าพวกสัตว์ที่ไม่มีสาระเหล่านี้จึงทำให้มันเป็นปรัชญาขึ้นมา ถ้าหากพวกเขาไม่พอใจมัน เพราะผู้ทรงภูมิปัญญา คนที่ได้รับการศึกษาสร้างภาพพระเจ้าขึ้นมา หยิ่งภาคภูมิและรักอิสระเสรี ไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจาก มาเป็นหมอผู้โสโครกและโง่ในเมืองที่เคราะห์ร้ายนี้ ในชีวิตของเขาทั้งหมด ไปกับขวดเหล้าเหมือนปลิง ผ้าพันแผลหลอกลวงคับแคบสถุนโอ้คุณพระช่วย แกกำลังพูดเหลวไหลรู้ไหม ถ้าไม่อยากเป็นหมอแกก็น่าที่จะไปเป็นพวกรัฐบุรุษ ตั้งแต่นานมาแล้ว ผมทำไม่ได้ ผมทำไม่ได้ทั้งนั้น เราต่างอ่อนแอเพื่อนรัก ผมเคยเป็นคน ที่ไม่อินังขังขอบ ผมเคยกล้าอย่างมีเหตุผล และคิดว่าตัวเองเป็นเช่นนั้น แต่พอสัมผัสความหยาบกร้านของชีวิตเข้าผมก็หมดกำลังใจล้มขมำไม่เป็นท่า เรามันอ่อนแอเรามันเป็นสัตว์ที่น่าสมเพช และคุณก็เหมือนกัน คุณเองเฉลียวฉลาดใจคอกว้างขวาง คุณได้ดื่มสิ่งกระตุ้น อันดีงามจากน้ำนมแม่ แต่คุณก็ต้องประสบความยากลำบากของชีวิต เมื่อคุณเหนื่อยอ่อนและล้มป่วยอ่อนแออ่อนแอ อังเดรกล่าวจบขณะที่ยาม ย่ำค่ำอันทรมานเริ่มย่างเข้ามาด้วยความรู้สึกหนักหน่วง นอกจากขวัญสยองและความรู้สึก ขุ่นเคืองไม่พอใจแล้วในที่สุดเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาคิดมานานก็คือ ความอยากสูบบุหรี่หรือดื่มเบียร์ ผมจะออกไปข้างนอกเขาพูด จะบอกให้ เขาเอาไฟเข้ามาผมทนสภาพเช่นนี้ไม่ได้มันไม่เหมาะกับผม อังเดไปที่ประตูแล้วเปิดออกนิกิตากระโดดเข้ามาขวางทันใดแกจะไปไหนไปไม่ได้แกไปไม่ได้เขาสั่ง ถึงเวลานอนแล้ว ฉันจะออกไปเดินเล่นเพียงประเดี๋ยวเท่านั้นแถวสนามหญ้าน่ะอังเดตอบ ทำไม่ได้แกทำไม่ได้ เป็นข้อห้ามตัวแกก็ไม่รู้ไม่ใช่หรือ มันไม่เห็นกระทำให้เกิดความแตกต่างกับใคร ถ้าหากฉันอยากจะออกไป อังเดรกล่าวพร้อมกับยักไหล่ ฉันไม่เข้าใจจริงๆนิกิตาฉันต้องออกไป เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นระรัว อย่าขัดคำสั่งน่ามันไม่ถูกนะ นิกิตาเอ่ยขึ้นอย่างวางอำนาจ นี่มันเกินไปแล้ว อีวานร้องขึ้นมาทันใดกระทั่งโจรเข้าหา มันมีสิทธิ์อะไรที่จะไม่ให้แกออกไปถือดีอย่างไร พวกเขาจึงมากักเราไว้ที่นี่ ฉันเชื่อถ้าหากตีแผ่กันตามกฎหมายแล้วไม่มีใครที่จะถูกจำกัดเสรีภาพ ได้โดยไม่ต้องมีการพิจารณาไต่สวนมันป่าเถื่อนมันทารุณ แน่นอนมันทารุณ อังเดพูดเมื่อได้รับการสนับสนุนจากอีวาน อย่างแข็งขัน ฉันจะออกไปฉันต้องการ มันไม่มีสิทธิ์ปิดประตูฉันบอกแกให้เปิดประตู แกไม่ได้ยินหรือไง เจ้าคนโหด อีวานร้องพลางต่อยประตูด้วยกำปั้น เปิดประตู เดี๋ยวฉันพังมันเสียหรอก เปิดประตูเดี๋ยวนี้ อังเดรร้อง สั่นเทิ้มไปทั้งตัว ฉันบอกแล้วนะ เงียบที นิกิตาตะโกนเข้ามา เงียบ ถ้าอย่างนั้น ไปเรียก เยเกนีมา ขอร้องให้เขามาสักประเดี๋ยวเท่านั้นแหละ ท่านจะมาด้วยตัวของท่านเองพรุ่งนี้ พวกมันจะไม่ยอมให้เราออกไปแน่เลย อีวานกล่าวต่อไป มันจะเก็บขังเราไว้ให้เน่าเปื่อยอยู่ที่นี่ โอ้พระเจ้า ยังจะมีนรกในโลกหน้าอีกหรือเปล่านี่ ร้ายกาจขนาดนี้ แล้วยังไม่ให้อภัยอีกหรือ ความยุติธรรมไปไหนเสียหมด เปิดประตูไอ้ชาติชั่ว แกมันร้ายกาจ ฉันหายใจไม่ออกแล้ว เขาร้องด้วยเสียงแหบเครือ แล้วทุ่มตัวชนประตู ฉันจะฟาดเอาขี้ขมองออกมาให้ได้เจ้าฆาตกร นิกิตาเปิดประตูอย่างรวดเร็ว แล้วใช้มือทั้งสอง และเข่าดันอังเดรกลับอย่างหยาบช้า แล้วต่อยเข้าที่หน้า อังเดรรู้สึกเหมือนลูกคลื่นของความเค็มโถมถั่งไปทั่วตัว ตั้งแต่หัวจรดตีน มันซัดลากเขาไปที่เตียง มีรสเค็มเหมือนเกลืออยู่ในปาก ดูเหมือนว่าเลือดทั้งหมดจะมาจากฟันเขา ยกแขนขึ้น ทั้งสองปัดป่ายไปมาเหมือนกับกำลังว่ายน้ำ ปะทะเข้ากับเตียงขณะเดียวกับที่นิกิตาซัดซ้ำแล้วซัดซ้ำเข้ากลางหลังอีกสองครั้ง อีวานตะโกนส่งเสียงแหลม เขาเองก็อาจถูกต่อยตีเหมือนกัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบลง แสงจันทร์สลัวสลัวส่องผ่านลูกกรงเข้ามา ทำให้เกิดเงาเหมือนตาข่ายวางอยู่บนพื้น ดูน่าพรั่นพรึง อังเดรนอนเดียดยาว กลั้นหายใจ เขานึกว่าความสยดสยองจะเข้ามาจู่โจมอีก รู้สึกเหมือนกับว่าใครคนหนึ่งเอาเคียวตวัดใส่ คว้านหัวใจตับไตไส้พุงข้างในเสียกระจุยกระจาย เขากัดหมอนด้วยความเจ็บปวด ในสมองรู้สึกแปบปาบสับสนวุ่นวายอยู่ด้วยความคิดอันสุดที่จะทนได้ ความรู้สึกว่าผู้คนในห้องเหมือนเงาดำมืดในแสงจันทร์ ซึ่งต้องทนทานกับความเจ็บป่วย วันแล้ววันเล่าเป็นปีๆมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มากกว่า20 ปีโดยที่เขาไม่ได้สำเหนียกและปฏิเสธที่จะยอมรับมันเขาไม่รู้เลยว่าความเจ็บปวดมันเป็นอย่างไรไม่เคยคิดถึงมัน ดังนั้น เขาไม่ควรถูกประณาม แต่จิตสำนึกของเขาคงอำมหิตและหยาบกระด้างไม่ผิดแผกจากนิกิตา จึงทำให้เขามึนชาตั้งแต่ โขนที่สวมหัวจนกระทั่ง ส้นเท้า เขากระโจนขึ้นมาพยายามที่จะร้องด้วยเรี่ยวแรง ที่หลงเหลืออยู่ และวิ่งอย่างสุดแรงเกิดเพื่อที่จะไปฆ่านิกิตาต่อจากนั้นจะฆ่าโฮเบอร์ตอฟ หัวหน้าคนดูแลผู้ช่วย และสุดท้ายก็ตัวเขาเองแต่ไม่มีเสียงพ้นลำคอออกมา ขาทั้งสองก้าวไม่ออกอ้าปากหอบ เขาฉีกทั้งเสื้อคลุมและเสื้อเชิ้ตตรงหน้าอก แล้วสลบไสลปราศจากความรู้สึกอยู่บนเตียง เช้าวันใหม่อังเดรมีอาการปวดหัวและมีเสียง หึ่งหึ่งอยู่ในหู ทั้งรู้สึกอ่อนเปลี้ยทั่วร่างเขาไม่ละอายที่จะหวนนึกถึงความอ่อนแอเมื่อวันวาน ซึ่งเขาขี้ขลาดหวาดกลัวแม้กระทั่งพระจันทร์ เขาแสดงความคิดออกมาอย่างเปิดเผย รู้สึกเหมือนกับ ที่เขาไม่เคยคาดหวังในตัวเขามาก่อนอย่างเช่นความคิดที่ว่าคนธรรมดาสามัญผู้มีปรัชญา เป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเลื่อมใสพอใจ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นเรื่องสำคัญกับเขาอีกต่อไป เขาไม่ได้ดื่มกินอะไรเลยได้แต่นอนไม่เขยื้อนและแน่นิ่ง ทุกอย่าง สำหรับฉันมันเหมือนกันทั้งหมด เขาคิดเมื่อมีคนถาม ฉันจะไม่ตอบ ทั้งหมดมันเหมือนกันสำหรับฉัน หลังอาหารเที่ยง ไมเคิลนำชามาให้เขาเศษ1/4 ปอนด์ลูกอมผลไม้ แก้ไออีก1 ปอนด์ดาริอุสกาก็มาเหมือนกันและยืนอยู่ข้างเตียง หมอด้วยสีหน้าแสดงอาการ หม่นหมอง ตลอด1 ชั่วโมงเต็มโฮโบตอฟมาพร้อมกับขวดโบรไมด์ และบอกนิกิตาให้ลมตึกด้วยควันอะไรบางอย่าง จนกระทั่งในตอนเย็น อังเดร เยเฟมิสก็ตาย ด้วยสาเหตุเส้นเลือดในสมองแตก เริ่มแรกเขามีอาการสั่นอย่างรุนแรง และรู้สึกกับการไม่สบายว่ามีบางสิ่งบางอย่างกลับตาลปัตรอย่างเคย มันแทรกซึมเข้าไปในทุกส่วนของร่างกาย แม้กระทั่งที่ปลายนิ้ว ตึงเครียดตั้งแต่กระเพาะจนถึงหัว และในเบ้าตารู้สึกมีสีเขียวกระจ่างอยู่ข้างใน อังเดรทราบดีว่าวาระสุดท้ายของเขาได้มาถึงแล้ว เขาจดจำได้ว่าอีวาน ไมเคิล และคนเป็นล้านๆเชื่อในความเป็นอมตะ มันจะมีจริงๆหรือ แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องการความไม่รู้จักดับสูญ เขาคิดถึงมันเหมือนกัน แต่ก็คงเป็นเพียงบางครั้ง เขาเห็นกวางฝูงหนึ่งสวยและสง่างามเสียจนสุดพรรณนา แล้วก็เห็นผู้หญิงชาวนาคนหนึ่ง ยื่นมือมาหาเขา เป็นมือที่ถือจดหมายลงทะเบียน เห็นไมเคิลพูดอะไรสักอย่างแล้วทุกสิ่งก็เลอะเลือน จากนั้นอังเดรก็จมลงไปสู่ภาวะที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้นิรันดร์ พนักงานเก็บศพจากโรงพยาบาลมาถึง หิ้วแขนและขาของเขาไปที่โบสถ์ ที่นั่นเขานอนเหยียดยาวอยู่บนโต๊ะ ลืมตาค้าง การฉายแสงต้องร่างตอนกลางคืน เซอร์จีมาในตอนเช้า สวดมนต์ต่อหน้าไม้กางเขนและปิดตาอดีตนายจ้างลง ศพอังเดรถูกฝังในวันต่อมา มีเพียงไมเคิลและดาริอุสกาสองคนเท่านั้นที่เข้าร่วมในพิธีฌาปนกิจศพ จบ